ปลูก2 ปีขึ้น1 กอก็จะมีอยู่8หยอดครั้งหนึ่งใช้ประมาณ5 เดือนถึงจะตัดลูกได้ เดือนแล้วก็
ลูกที่สวยคือแบบไหน
ข้างบนเขียวหมด ข้างบนเขียวหมดแค่นี้ เพราะเขาจะต้องไปแต่งได้ ถ้าไปฝรั่งแบบนี้ เพราะเขาต้องหยอดแก๊สค่ะ ต้องหยอดแก๊สต้องใช้ช่วงเนี้ยราคาจะโอเคอยู่ ข้าวโพดอะไรก็ไปซื้อพันธุ์ มาทดลองปลูกก่อนปีแรก โอเคอยู่แต่ว่าเราต้องขายเองเนาะยังไม่รู้แหล่งว่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ตีกลับไปซื้อพันธุ์มาอีก4 ไร่ก็ตกอยู่ ไร่หนึ่งตกอยู่ 4,000 ปัจจุบันนี้มีอยู่15 ไร่ ตอนเยอะเพราะว่าช่วงนี้ราคาดีแต่ถนนที่เราออกลำเลียง ช่วงนั้นราคามันตกโรงงานปิด เราก็ไม่ได้ตรงให้น้อง เอาไปช่วยขายด้วยก็เอาไปขายด้วย